โอเคครับวันนี้บรรยากาศวันอาทิตย์นะครับมาสักกันก่อนที่ห้องสักนะครับ ดูอันนี้อาจารย์ศักดิ์นะครับเขาบอกคัดแต่หน้าตาหล่อๆมาครับไม่หล่อคัดทิ้งครับคัดแต่หล่อๆไว้ครับ <laughs> ไม่หล่อคัดทิ้งหมดไปแล้วครับตอนนี้ก็เหลือแต่หน้าตาดีๆครับเหลืออยู่แค่นี้นะครับผมแน่อันนี้ เหลืออยู่อันนี้มาสักนะครับแล้วก็จะมีอยู่ข้างในข้างบนอีกก็น่าจะสักอยู่นะครับคนนั้นอยู่เป็นแสนนี่มาจากจังหวัดไหนหนู
สมุทรปราการ
สมุทรปราการนะครับมาจากสมุทรปราการนะครับสมุทรปราการมีผีทุกคนนะครับเยอะมาก ไอ้เหี้ยสมุทรปราการนะ ไอ้เสียงดังเหรอวะไอ้ใหม่ต้องเข้าดูในเฟซแป๊บนึงนี่เสียงดังไหม โจดูลองโจดูนะครับเดี๋ยวดูเสียงเช็คเสียงแป๊บนึงใครจะมาก็มาได้นะครับไม่ต้องจองคิวนะครับ วันอาทิตย์ไม่ไลฟ์สดนะครับแต่ว่าไลฟ์ดูบรรยากาศ ดังดังดังโอเคเอาไปดูบรรยากาศข้างในแล้วกันนะครับ นี่ก็รวม50คนแล้วนะครับคนเยอะครับ นะเยอะนะครับอันนี้ก็รวม50แล้วอันนี้บรรยากาศภายในครับอันนี้ถูกหวยมาแก้บน นะใช่ไหม อันนี้ขาประจำ งวดนี้เอาอีกไหมเนี่ย เอานะครับวันนี้ก็ นั่ง
ล้านอาจารย์
เท่าไหร่นะ ให้เท่าไหร่
5 ล้าน
โอเคกูถูกเองดีกว่า <laughs> ไอ้เหี้ยดูนะนี่คนเขานี่นะครับเข้ามารอนะครับ นี่ดูบรรยากาศข้างนอกก็
เดี๋ยวมาสร้าง5 ล้าน
ได้เอาขอให้ถูก ขอให้ถูกอันนี้ก็ นั่งรอครับนั่งรอนี่พาลูกมาครบเลย นะครับบรรยากาศ ไข่ลวกแบนนะครับ เดี๋ยวโคกินก่อน เกือบ50คนแล้วครับตอนนี้นะครับตอนประมาณ8 โมงกว่านะครับบรรยากาศใครจะมาก็มาได้เลยนะครับไม่ต้องจองคิวนะครับ ก็รับถึงเอาง่ายๆครับ มาก่อนบ่าย 3 โมงเย็นนะครับได้คิวทุกคนนะครับวันนี้แบบไม่ไลฟ์สดนะครับแค่มาดูบรรยากาศเฉยๆนะครับอันนี้ก็มีรถบ้านมานะครับเดี๋ยวไปดู รถบ้านนิดนึงแล้วกันเดี๋ยวกูใส่รองเท้าก่อนนี้อย่าลืมไว้ ครับดูว่าอันนี้ ใช่ ดูรถบ้านครับโจมันก็อยู่ข้างหน้าครับคุณถ่ายครับแหมไอสัตว์ถ่ายตูดกันนะไอ้เหี้ยมึงนี่พอกับอายุอีกคนนึงแล้วไอชิบหายอันนี้ก็มาจากไหนหนู ปทุมธานีครับปทุมนะอันนี้นะครับก็มากันนะครับ นี่ก็ รถบ้านครับรถบ้านเอามึงเอาโอ้ยเวรเลยของกูวะเนี่ย ไอสัตว์เอ้ยล่วงได้ไงวะ อันนี้ก็เมื่อคืนมานอนเมื่อคืนครับรถบ้านใช่ไหม เดี๋ยวเจิมให้ นี่ หายแล้วครับจากเมื่อก่อนไอ้นี่นะครับ นอนชักอยู่แถวนี้นะครับเมื่อก่อนตอนนี้ก็เริ่มหายแล้ว เอารถบ้านมานอนเลยครับสะดวกสบายใช่ไหม
ได้มานอนใกล้อาจารย์แล้ว
ได้มานอนแล้วนะครับได้มานอนใกล้แล้วเสียงโอเคไหมดังไหม น่าจะดังอยู่มั้ง
ทีนี้ดูเสียง
เสียงดังไหมเจ๊มันนี่ ดังไหม เอาไม่ต้องสั่น ไม่ต้องสั่นไม่ต้องสั่นใครจะมาก็มาได้เลยนะครับวันนี้นะครับมาได้เลยวันนี้ผมไม่ได้ไลฟ์หรอกนะครับแต่ว่าก็คือรับลูกศิษย์เหมือนเดิมวันอาทิตย์ ตอนนี้เปลี่ยนมารับวันเสาร์และวันอาทิตย์แล้วนะครับผมนะคนก็เลยจะเฉลี่ยมากัน2วันเสาร์และอาทิตย์นะครับ นี่ก็ประมาณ8 โมงกว่าๆนะครับคนก็ทยอยเดินทางมาได้เรื่อยๆนะครับใครที่ผ่านมา ทำบุญที่วัดจุฬามณีหรือว่าอะไรต่างๆนะครับก็ขากลับก็แวะมานี่ได้นะครับเพราะอยู่ใกล้ๆกันนะครับหรือไม่ก็มาเที่ยวตลาดน้ำอัมพวานะครับดังอยู่นะอันนี้เจ๊เขานะครับอะไรแมมารีเบนเนอร์ใช่ไหม นี่ครับเขานั่งอยู่ข้างหน้าสบายแล้วครับเดี๋ยวเจิมให้เจิมตรงไหนรถ
แล้วแต่อาจารย์เลย
บ้านเท่าไหร่คันนี้
2.5 ล้าน
2.5 ล้านครับสบายครับอยู่นะดูภายในแล้วกันนะครับ
มา
2.5 ล้าน
รถตกปกไม่ได้ล้างอาจารย์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ครับแม่ เดี๋ยวผมต่อ
แต่ไม่ต้องถอดเท้าเลยอาจารย์
เป็นรถมีรีเจนซี่ด้วยครับวันนี้ครับรู้เลยเอามาให้ผมครับวันนี้
อาจารย์ให้อาจารย์
นะอันนี้ก็มีทีวีมีอะไรต่างเขานะครับรถบ้านนะ โอเคเดี๋ยวเจิมให้ไม่ต้องห่วงนะครับ
ค่ะ
มารักษาตั้งแต่บ้านเก่านะครับประมาณ2 ปีกว่าแล้วไม่ได้มานะครับ เปลี่ยนแปลงมาเยอะใช่ไหมตอนนี้
ใช่ค่ะ
เยอะเลยนะครับดู
ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
บรรยากาศนะครับกว่าจะเปลี่ยนขนาดนี้นะครับหมดเงินไปหลายตังค์ครับ <laughs> เยอะเลยครับเยอะเลยครับเขาเรียกว่าเยอะ กี่วิวดูให้โจยเนี่ยเช้าหน่อย
140ครับ
เอาไปใครจะมาก็มาได้นะครับ ดักหน้าดักหน้าไว้โจไว้ไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงนี่แหมเหี้ยพอไก่ป่าอยู่แล้วไอ้เวรเนี่ย ตายห่า นะ ถ่ายนี่ถ่ายตูดกันเลย สักยันนะครับเดี๋ยวไปดูลายสักกันนิดนึงแล้วกันนะครับลายสักนะครับเราเข้ามาลายสักตรง ลายสักก็มีลายใดบ้างนะครับ อันนี้ก็แผนกแต่ละแผนกก็เตรียมตัวครับ คาดว่าประมาณ9 โมง 10 โมงคนน่าจะพึบพับอีกแล้วนะครับเพราะเขาทยอยกันเดินทางมาตื่นสายกัน ระวังเหยียบหมาไอ้สัตว์ เดี๋ยวมึง โอ้ โจตื่นเต้นนะมึงไม่ได้จับกล้อง อันนี้ก็ไล่ดูลายนะครับลาย เอาลายไหนจ๊ะ อ๋อพระศิวลีอาดูลายครับเขาเรียกว่าดูลายหลายลายนะครับอันนี้ ฮึบนะครับ ลายเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็มีลายอักขระด้วยนะครับใครจะมาสักอักขระบทท้าวเวสสุวรรณโนก็มาได้นะครับมาสักได้นะ อันนี้ แล้วก็ อันนี้นะครับฮึบ ลายสักนะครับลายสักนะครับ ประจำสำนักนะครับมาได้เลยนะครับนี่ก็ยักษ์เศรษฐีนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็สักกันบึมบัมเลยนะครับอันนี้ ดูครับดู
จารย์ใครเห็นใครรักใครเมตตา
โอ้ยมาเถอะที่นี่เน้นเสน่ห์อยู่แล้วไอ้หนู นะ ใครสักใครรักใครหลง
อันไหนอันไหนยันไหนอ่ะ
งวยงงเสน่ห์เมตตา
ใครเห็นใครรักใครเห็นผู้ให้งานให้การทำใคร
พระเวทหน้าทองเลยหนูพระเสน่ห์นะ
เห็นใครรักใครเห็นใคร
นี่ให้
พระเวทหน้าทองเลยให้แอนแนะนำนะครับอันนี้ก็มานะครับดูบรรยากาศนะ
อาจารย์
อาจารย์ชี้ให้หนูดู
ครับ ดู
อาจารย์
ไอแอนเปิดพระเวทหน้าทองก็ดูพระเวทหน้าทองนะครับดูแล้วกันนะครับมาสักได้นะ นี่ก็มา2 คนสมุทรปราการนะครับสมุทรปราการเดี๋ยวก็จะรับเสร็จแล้วนะครับประมาณ8 โมงกว่าแล้ววันนี้มาได้นะครับอย่าเกิน อย่าเกินบ่าย 3แล้วกันมาก่อนบ่าย 3ได้คิวทุกคนนะครับนะเข้ามาแล้วกันผมว่าวันนี้น่าจะเย็นนะครับเย็นนะครับวันนี้น่าคงจะเย็นเพราะคนเยอะนะครับ วันอาทิตย์ตอนนี้คนจะเยอะวันเสาร์แล้วนะครับนะเพราะว่าเราคนส่วนใหญ่หยุดวันอาทิตย์กันนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับผม